สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสหุ้นนะครับกับผมฟินธีรวัตรล่าสุดเราเพิ่งผ่านช่วง การออกงบไตรมาส 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราต้องมาดูกันต่อว่า ปลายปีนี้ถึงปีหน้าเนี่ยเราควรมีแนวทางการลงทุนเป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้ผมเลยได้รับเกียรติจากทางพี่เกษม พันรัตนมาลาที่เป็น Head of Research ของหลักทรัพย์ CGSCIMB มาพูดคุยกันถึงแนวทางการลงทุนปลายปีนี้ถึงปีหน้านะครับ เราจะมาถามถึงมุมมองพี่เกษมว่า เราควรลงทุนอย่างไรตลาดหุ้นไปทางไหนและ target ของพี่เกษมคือที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่เกษมนะครับ
อ่า
สวัสดีครับพี่เกษม
อ่าครับสวัสดีครับคุณฟิน
ครับผม วันนี้นะครับก็
อืม
งบไตรมาส 3เนี่ยได้ผ่านไปแล้ว วันนี้ผมเห็นว่าพี่เกษมเนี่ยได้มีการออก research ตัวใหม่ออกมาว่าพี่เกษมเนี่ยได้มีการตั้ง
อืมครับ
target ของเซ็ตไว้ที่ 1,900 ในปีหน้า
อืมสิ้นปีหน้า
ไม่ทราบว่ามีปัจจัยอะไรยังไงให้พี่เกษม
อืม
มีมุมมองว่าเซ็ตจะไปถึง 1,900 บ้างครับ
อืมครับก็คือมีหลายปัจจัยที่เป็นน่าจะเป็นบวกสำหรับตลาดไทยนะครับรวมไปถึงเศรษฐกิจไทยด้วยก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเราดู
ครับ
ตัวนักท่องเที่ยวที่มาประเทศเราก่อนนะครับปีเนี้ย
ครับ
คิดว่าน่าจะได้10ล้านคนเนี่ยอยู่แล้วแน่ๆนะครับส่วนปีหน้าเนี่ยตอนนี้คนก็คาดว่าน่าจะได้20บางคนคาดว่า21 22ด้วยซ้ำ
ครับผม
นะครับไอตัว นักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น10ล้านคนหรือ11ล้านคนเนี่ยตรงนี้มันจะมีเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาในเมืองไทยนะครับซึ่งถ้าเราใช้ค่าเฉลี่ยที่ค่าใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวที่
ครับ
50,000 บาทต่อคนเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมาเฉพาะนับเฉพาะที่เพิ่มมาในปีหน้าอีก10ล้านคนเนี่ยก็500,000 ล้านบาทเข้าไปละ
ครับผม
ซึ่ง500,000 ล้านบาทเนี่ยมันเท่ากับ 3% ของ GDP นะครับ แล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดสมมุติว่า ตัวเศรษฐกิจโลกมันชะลอราคาน้ำมันเริ่มลดลงเนี่ย ตรงนั้นก็ เป็นประโยชน์สำหรับเศรษฐกิจไทยเพราะว่าเราสั่งน้ำมันเข้ามาเยอะมากต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องที่จะต้องจ่ายไปเกี่ยวกับการสั่งน้ำมันเข้ามาเนี่ยมันก็จะลดลงโอเคถึงแม้
ครับ
import จะexport จะลดลงไปด้วยแต่ผมคิดว่า2ส่วนนี้มันก็หักล้างกันไปอยู่เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์จากการที่นักท่องเที่ยวเราเพิ่มมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาค ตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็น IMF หรือหลายๆสำนักเลยหรือแม้กระทั่ง Bloomberg Consensus เนี่ยก็คาดว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยจะเติบโตมากกว่าปีนี้นะครับขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ปีหน้า
ครับ
GDP เขาจะโตลดน้อยลงเมื่อเทียบกับปีนี้เป็นส่วนใหญ่
อ๋อ ครับผมแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยครับจะมีผลไหมครับเรื่องแบบเกี่ยวกับ จีนเปิดประเทศอะไรแบบนี้ครับ
อืมครับก็จริงๆแล้ว20ล้านเนี่ยเราก็คาดว่าจีนเนี่ยอาจจะเปิดประเทศในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้านะครับถ้าจีนเปิดเร็วกว่านั้นเนี่ยซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นบวกต่อประเทศไทยค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่นักท่องเที่ยวที่อาจจะทะลุ20ล้านคนอย่างเดียวนะครับ
ครับ
อาจจะยังรวมไปถึงพวกการลงทุนอะไรต่างๆจากเมืองจีนด้วยเพราะตรงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่ามีข่าวเยอะเลยที่เกี่ยวว่า อย่างพวก EV ของเมืองจีนเนี่ยเข้ามาจะตั้งโรงงานในเมืองไทยเพื่อผลิตรถ
อาครับผม
EV ผลิตแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
รวมไปถึงพวกชิ้นส่วนยานยนต์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเปิดเร็วขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็มีโอกาสไหลเข้ามามากขึ้นไปอีกแล้วรวมไปถึงตัว residential property ด้วยเพราะว่าถ้าคนจีนออกมาเที่ยวเนี่ยอย่างก่อนหน้าโควิดเนี่ยก็จะเห็นว่าคนจีนเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่สุดที่จะเข้ามาซื้อตัวคอนโดอะไรต่างๆในเมืองไทยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิดประเทศใหม่เนี่ย
ครับผม
คนกลุ่มนี้ก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาดูอีกนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าจีนเปิดประเทศเนี่ยมองว่าประเทศไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์มากสุดใน Southeast Asia เหมือนกันเพราะว่าประเทศไทยนี่เป็น
ครับ
สถานที่ยอดนิยมของคนจีนอยู่แล้ว
อืมโอเคครับแล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยที่ผมสงสัยมากครับ
อืม
เกี่ยวกับการเลือกตั้งในปีหน้านะครับว่า
อืมครับ
จะส่งผลยังไงกับตลาดหุ้นบ้างครับ
ครับคือผมคิดว่าจริงๆแล้วการเลือกตั้งเนี่ยมันก็น่าจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นคือในช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะเงียบๆไปบ้างนะครับเพราะว่านักทุนต่างชาติอาจจะหยุดรอ
ครับผม ครับ
ดูทิศทางทางการเมืองหลังเลือกตั้งว่าเป็นยังไงแต่ถ้าเราดูสถิติที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยจะเห็นว่า ช่วง3เดือนก่อนเลือกตั้งเนี่ยจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยตลาดหุ้นส่วนใหญ่จะขึ้น 3.9% นะครับคือเราดูเลือกตั้งย้อนหลัง11ครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี92มาจนถึงครั้งล่าสุดเนี่ยบวก 11% บวก 3.9% นะครับ
ครับ
แล้วก็หลังเลือกตั้งเนี่ยมันยังขึ้นต่อโดยเฉลี่ยอีก 2.5% ในระยะ1เดือนหลังเลือกตั้งเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยถึงแม้นักลงทุนต่างชาติอาจจะเงียบไปบ้างแต่ผมคิดแล้วก็ยังเป็นจังหวะที่ดีในการเลือกตั้งซึ่งเราก็มองว่าดูแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์น่าจะอยู่จนครบเทอมนะครับก็คือถึงวันที่23มีนาปีหน้าเลย
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุน3เดือนก่อนเลือกตั้งเนี่ยก็คือประมาณต้นเดือนกุมภา
ต้นเดือนกุมภานะครับ
ต้นเดือนกุมภาปีหน้าแล้วก็ไปขายเพราะว่าเลือกตั้ง ทาง Election Commission กล่าวว่าวันที่7พฤษภา
ครับ
เพราะฉะนั้นหลัง1เดือนหลังเลือกตั้งก็คือประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงพีเรียด ตั้งแต่ต้น กุมภาจนถึงต้นมิถุนาเนี่ยก็น่าจะ
มิถุนาเนี่ย
เป็นระยะเวลาที่สามารถตลาดหุ้นสามารถที่จะปรับตัวได้ดีนะครับ
อืมโอเคเลยครับแล้วก็เนี่ย พี่เกษมมองว่าในปีหน้านะครับที่พี่เกษมตั้ง target set ไว้ที่
อืม
1,900 เนี่ย
อืมอืม
มีหุ้นกลุ่มไหนที่ควรจับตามอง
อืม
แล้วก็แนวทางการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยนะครับ ควรเป็นแบบไรบ้างครับแบบไหนบ้างครับผม
ครับ ก็คือเรามองว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะฟื้นตัวดีขึ้นนะครับจาก
ครับ
base ของเราที่ต่ำเอยหรือว่ามาจากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเอยเพราะฉะนั้นตัวเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยมันจะฟื้นตัวดีขึ้นขณะที่เศรษฐกิจโลกข้างนอกเนี่ยมันชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นหุ้นกลุ่มที่มันเป็นได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศขณะเดียวกันก็จะ underweight ไอ้พวกหุ้นกลุ่มที่ต้องไปพึ่งพาปัจจัยภายนอกอย่างเช่นพวก export พวกอิเล็กทรอนิกส์ พวก food F&B อะไรพวกนั้นที่ต้องพึ่งภายนอกมากกว่า ขณะเดียวกันเรา overweight พวกกลุ่มแบงก์กลุ่ม retail กลุ่ม consumer รวมไปถึงพวก industrial estate เพราะพวกนี้น่าจะฟื้นตัวตามเศรษฐกิจได้รวมไปถึง property ด้วยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ <coughs> แรงซื้อจากต่างชาติเนี่ยเริ่มกลับมาซื้อแบงก์ใหม่แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้
อืมครับผม
อาจจะ conservative หน่อยไปซื้อพวกกลุ่ม พวก healthcare หรืออะไรต่างๆตอนนี้หันกลับมาซื้อพวกกลุ่มแบงก์เพราะเขาก็มองว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ดี
โอเคครับแล้วก็ในมุมมองของพี่เกษมนะครับ
ครับ
ในปีหน้าครับมีธีมการลงทุนอย่างไรบ้างครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ
ครับซึ่งทาง CGS CIMB เนี่ยก็มองว่าธีมหลักๆสำหรับตลาดไทยในปีหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งได้เป็น5ธีมหลักๆด้วยกันนะครับก็คืออันแรกก็อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้แล้วก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนะซึ่งตรงนี้มันจะมีผลมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีผมคิดว่าการเลือกตั้งหรือว่าผลการเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับตลาดหุ้นไทยแล้วเนี่ย
ครับผม
โดยรวมเนี่ย ผลมักจะเป็นบวกนะครับซึ่งต่างจากประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันเพราะว่าตลาดประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยพอเปลี่ยนรัฐบาลทีเนี่ยรัฐบาลใหม่อาจจะยกเลิก
ครับ
พวกสัญญา concession อะไรต่างๆที่เซ็นไปแล้วกับรัฐบาลที่แล้วนะเพราะฉะนั้นแต่ว่ารัฐบาลไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม ครับผม ครับ
นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยไม่ได้สะดุดโดยการเมืองยกเว้นว่าเราจะมีประท้วงอะไรรุนแรงหลังเลือกตั้งซึ่งเราก็มองว่าเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเนี่ย จริงๆแล้วมันจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นถ้าไม่ได้มีเกิดความรุนแรงนะครับธีมที่2ของเราเนี่ยก็คือเรื่องของเป็นเรื่องของ
ครับ
Big Cap นะครับตัวหุ้น
อา
Market Cap ขนาดใหญ่ที่เน้นพวกการ อุปโภคบริโภคแล้วก็เศรษฐกิจภายในประเทศซึ่งกลุ่มนี้หลักๆก็จะเป็นพวกกลุ่มแบงก์กลุ่ม Consumer จริงๆแล้วก็รวมไปถึงพวก Property Industrial Estate อะไรต่างๆนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
กลุ่มที่3ธีมที่3เนี่ยก็คือเรื่องของ Tourism นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้เนี่ยก็คือเรามองว่านักท่องเที่ยวเนี่ยยังเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งก็ยังเป็น High Season สำหรับตลาดไทยอยู่เพราะฉะนั้นธีมนี้เนี่ยมันก็อาจจะ มี ทำวิ่งได้ต่อเนื่องนะครับรวมไปถึง ถ้าเกิดมีข่าวว่าจีนจะเปิดประเทศเมื่อไหร่หรือมีกำหนดการที่แน่นอนเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าตัวกลุ่ม โรงแรมกลุ่มท่องเที่ยวรวมไปถึงพวกสายการบินอะไรต่างๆมันก็ยังมีโอกาสที่วิ่งขึ้นต่อไปได้อีกเพราะว่าคนก็มองว่าถ้าจีนเปิดประเทศเมื่อไหร่เนี่ยประเทศไทยได้ประโยชน์มากที่สุดอยู่แล้วในสำหรับประเทศในภูมิภาคนี้นะครับ
ครับผม
ธีมที่4 strong baht ธีมนี้อาจจะไม่ค่อยบวกสำหรับหุ้นส่วนใหญ่ในตลาดไทยเพราะว่า
ครับ
ประเทศไทยได้ประโยชน์จาก export เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าบาทมันแข็งนะครับบาทมันแข็งนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราอาจจะส่งออกได้น้อยลง
อาครับ อืม
ส่งออกได้น้อยลงก็ไม่ค่อยบวกกับพวก export แต่ว่าในทางกลับกันมันก็อาจจะ
ครับ
มีประโยชน์ต่อพวกบริษัทที่ import ของเข้ามารวมไปถึงพวก
ครับ
energy อะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย พวก inflation อะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะลดลงเพราะอะไรครับเพราะว่านั่นหมายความว่าถ้าบาทแข็งขึ้นเนี่ยราคาน้ำมันที่เราต้อง import เข้ามาเราก็จ่ายเขาน้อยลงเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยกด inflation ไปในตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะ
ครับผม
ได้ประโยชน์สำหรับตลาดไทยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะลิงก์มาถึงว่าเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย แบงก์ชาติเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีกสัก2ครั้งเอง
อืม
ก็คือครั้งถัดไปก็อาจจะเป็นวันที่30พฤศจิกาที่จะถึงนี้นะ
ครับ
อาจจะอีก 0.25 ก็จะเป็น 1.25 แล้ว อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นภายในไตรมาส1ปีหน้านะครับซึ่งก็จะเป็น 1.5 แล้วเราก็มองว่าเรทเนี่ยน่าจะคงอยู่ในระดับนี้ไปจนถึงสิ้นปีคือก่อนหน้านี้อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยดอกเบี้ยเราเนี่ยถ่างจากตัว Fed Fund Rate ค่อนข้างเยอะ
อาครับ
ดอกเบี้ยเราตอนนี้ 1% ของ Fed Fund Rate 4% ซึ่งที่ผ่านมาเราไม่เคยถ่างกับเขาขนาดนี้แต่ขณะที่ความต่างขนาด3
ครับ อา
percentage point เนี่ยก็จะเห็นว่าเราไม่ได้มีเงินที่ไหลออกจากตลาดหุ้นหรือตลาดบอนด์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในทางกลับกันตลาดหุ้นเรามีเงินไหลเข้ามา record high ด้วย180,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเขาไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นเลยนะครับ
อ๋อ ไม่ได้สนใจว่ามี gap ระหว่างเรตเลยนะครับ
แก มันเป็น investor คนละกลุ่มนะครับ
ครับผม
เนี่ยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็มองว่า fund flow ปีหน้าเนี่ยยังจะไหลเข้ามาได้อีกเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราดูก่อนหน้าปีนี้นะก็คือตั้งแต่ปี17ไปจนถึงปี21 5 ปีนั้นเนี่ย
ครับ
เงินต่างชาติไหลออกจากตลาดหุ้นเราเนี่ย670,000 ล้าน
โอ้โฮ
มหาศาลเลยถ้าเทียบกับ 180,000 ล้านที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามันจิ๊บจอยมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าปีหน้าเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเลยครึ่งปีแรกของปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยยังดูอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
มหาศาลมาก ครับผม
มุมมองของต่างชาติที่เขามองเนี่ยเขาก็ต้องอยากลงทุนในประเทศที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวดีขึ้นงั้นผมคิดว่าตลาดไทยเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ สำหรับ ธีมสุดท้ายของเราเนี่ยก็จะเป็นธีมของเรื่องของ ESG นะครับซึ่ง
ESG นะครับ
เราก็มองว่าตอนนี้ ตลาดไทยเนี่ยบริษัทไทยเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทที่มีออก Product ที่มี คือที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป็น thematic เป็นหลักที่กลุ่ม EV กลุ่มที่มี เขาเรียกโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้เรตติ้งที่สูงขึ้นนะครับผมคิดว่าพวกเนี้ยเทรนด์นี้ก็ยังต่อเนื่องไปจนถึงคือผมคิดว่ามันเทรนด์มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทไหนที่ ได้ adopt ไอ้เรื่องของ ESG เข้ามาก่อนเนี่ย ได้มีการปรับมาตรฐานตัวเองให้สูงขึ้นในเรื่องของ
อืม
ESG ตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลบวกต่อในตัว rating ของตัวเอง
อ๋อ
ก่อนคนอื่นนะครับเพราะอีกสักพักหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น
ครับผม
minimum requirement แล้วเหมือนกับก่อนหน้านี้เนี่ยที่เรา ตอนแรกๆหลายปีก่อนเนี่ยก็จะมองว่าการที่มี CG ที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะแต่ตอนนี้มันกลายเป็น minimum requirement แล้วว่าถ้า
กลายเป็นทุกบริษัทต้องมีและควรจะมีใช่ไหมครับถึงจะเป็นบริษัทที่ดูน่าลงทุนแล้วก็
ทุกมันต้องมีที่ดี ใช่ใช่ครับ ใช่ ไอ้ ESG นี่ก็เหมือนกัน ผมคิดว่าอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะเป็น minimum requirement ของ
ครับผม
ทุกบริษัทที่มันจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยต้อง meet ทุก requirement ที่จะต้อง disclose หรืออะไรต่างๆนะครับถ้าบริษัทไหนทำได้ไม่ดีเนี่ยจะถูก downgrade
อ๋อ downgrade ทันทีทำให้ดูไม่น่าลงทุนทันทีเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นไอ้เทรนด์เนี่ยถ้าเกิดใครสามารถที่
โอเคครับ
adopt เข้าไปได้ก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้บริษัทเขาเนี่ย ได้รับการสนใจจากนักลงทุนมากขึ้นนะครับ
ครับอ๋ออย่างนี้นี่เองครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือ5ธีมใช่ไหมครับที่พี่เกษมมองไว้ว่าในปีหน้าควร
ใช่ น่า
ตลาดจะ play out แล้วควรทำยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ซึ่งเราก็มองว่าอย่างเช่นพวกelection theme เนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงประมาณสักไตรมาสหนึ่งนะอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ก็คือเริ่มลงทุนได้ตั้งแต่ช่วงกลางช่วงต้นเดือนกุมภาไปจนถึงต้นเดือนมิถุนา
อ่าครับผม มิถุนา
แล้วจริงๆแล้วธีมไอตัว Big Cap with Domestic Play เนี่ยมันก็เริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึง อย่างน้อยเนี่ยจนถึงไตรมาส2เลยนะครับ
ครับ
ส่วนธีมตัวธีมของ Strong Baht เนี่ยผมคิดว่า ช่วงไตรมาส2นี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าช่วงไตรมาส2พอก็คือหลังจากมีการเลือกตั้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยบาทมันก็จะมีความผันผวน นะครับส่วน
อืม
ธีม ESG นี่ก็จะเป็นธีมทั้งปีนะครับ
อ๋อโอเคเลยครับ ก็ นี่ก็คือทั้งหมด5ธีมจากพี่เกษมนะครับว่าปีหน้านักลงทุนควรเล่นธีมอะไรบ้างแล้วก็เวลาใดแล้วก็จัดสรรพอร์ตให้ดีๆแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณพี่เกษมมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ